นี่ครับแผ่น อ่า ดักแมงวันนะครับ กินปลาทูนะครับ ติดดี นะครับ เดี๋ยวสิไปลองอยู่คอกเฮานะครับ ตอนนี้เฮากะ กำลังมัดนะครับมาเอาไปมัดใส่เสาหรือมัดใส่ ข้างๆที่มันมี แมงวันนะครับ แนวดักอันนี้ลองเบิ่งครับ สูตรใหม่ สูตรที่เพิ่นว่ามันติดดี นี่ครับเสือก เสือกที่มัดเฟี้ยงนะครับ เฟี้ยงมัด ตัดนะครับ แล้วก็มา ห้อยเป็นหูมันครับ แล้วก็มัด เฮ็ดสองข้างนะครับ สองข้าง ครับนี่ครับก็สิประมาณนี้เดี๋ยวเราดึงออกครับ อ่าข้างในนี่สิเป็น อ่ากาวนะครับ ที่ดักแมลงวันนะครับแล้วก็ไปแปะแล้วก็มัดสองข้างใส่เสา นะครับ เรียบร้อยครับ จุด เราก็หาพื้นที่นะครับ ที่เราสิติดนะครับ อยู่ใกล้ๆงัวนะครับ แต่ติดงัวบ่ได้อย่าเอาไว้ใกล้ เพราะว่างัวมันสิเลียนะครับ เอาไว้สูงๆแน่นะครับ พื้นที่ที่ งัวบ่สามารถที่ยื้อคอไปถึงได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นกาวนะครับ กาวดัก แมงวันนะครับ เราก็ต้องติดพื้นที่ที่มัน งัวบ่ถึง นะครับ ที่ผมติดนี่นะครับ มันก็มี อยู่สูงอยู่ แต่ว่าก็ ผมก็มัดเสือกงัวไว้นะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ปล่อยให้มันย่างอ้อมคอก นะครับ เป็นมัด มัดเข้าไว้นะครับ ให้มีพื้นที่ นะครับ ก็มัดไว้พื้นที่ที่มันเสี่ยงนะครับ บางทีแมงวันมาจับมันก็สิได้ติดไปเลย นะครับ ครับผมก็ติดไปประมาณสี่จุดนะครับ ที่มัน น่าจะมี แมงวันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ป้องกันหลายอย่างแหละครับก็บ่ค่อยมีแต่ว่าเราก็ป้องกันไว้ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิติดบ่นะครับ ครับผลที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ ผมติดช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงแลงมาเบิ่งก็ ถือว่ามีอยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่หลายนะครับ ในคอกก็บ่มียุงบ่มีแมงวันหลายแล้ว นะครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง ขอบคุณครับ